สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาเฮ็ดหน่อไม้ไผ่เลี้ยงอัดถุงกันเด้อจ้า เก็บไว้กินโดนโดนจ้า อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะจ้า หน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็จะมีลักษณะเป็นหน่อยาวยาวจ้า หน่อยาวยาวเรียวๆ เหมาะสำหรับที่ที่จะเอามาอัดถุง เก็บไว้กินโดนโดนเด้อจ้า นี่แกก็สิปอกเปลือกออกก่อนนะจ้า ปอกเปลือกหน่อไม้ แล้วก็ตัดอันที่แข็งแข็งออกเด้อจ้า เอาแต่อันที่มันอ่อนอ่อนไว้เด้อจ้า แล้วก็ขูด ขูดเปลือกข้างนอกมันออกแล้วจ้า ถึงที่มันเป็นป่องป่องน่ะจ้า ที่มันเป็นบักบักนี่ เฮ็ดให้มันแก่แล้วเฮ็ดให้มันแข็ง เวลาเราขูดออกแล้วนึ่งมันก็จะเป็นสีเหลืองงามอะจ้ะ เฮ็ดให้หน่อไม้อ่อนจ้ะ น่ากินนะจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาไว้ในซึง เราก็ขูดออกจั่งซี้ ออกเด้อจ้า ตรงแข็งแข็งนี่ก็ก็ตัดออกเด้อจ้า เหลือแต่อ่อนตรงอ่อนอ่อนนะจ้า คันถามว่าเราบ่อยากขูดนี่ เราบ่ขูดได้บ่ บ่ขูดก็ได้จ้า บ่ขูดก็ได้ก็บ่เป็นหยังจ้า เราเฮ็ดกินเองนะจ้า บ่ต้องขูดขอบขอบก็ได้ คันสมมุติเฮ็ดขายจั่งซี้ ขูดนี่ก็จะเฮ็ดให้มันลูกค้านี่เห็นแล้วเฮ็ด เห็นแล้วรู้สึกว่ามัน มันหน่องามแล้วก็หน่ออ่อนกว่าจ้า คันเฮ็ดขายนะจ้า คันเฮ็ดกินก็บ่ต้องขูดก็ได้จ้า แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะจ้า นี่ก็ก็สิลองขูดเบิ่งนะจ้าว่ามันสิงามบ่ ช่วงหน้าฝนก็เป็นช่วงที่หน่อไม้ออกหน่อหลาย เราก็กินบ่ทันนะจ้า กินบ่เบิด เราก็เอาการอัดถุง การถนอมอาหารแบบนี้มา มาเฮ็ดให้เราเก็บรักษาอาหารของเราไว้โดนนะจ้า นี่การอัดถุงอัดหน่อไม้นี่เก็บได้เป็นปีเลยจ้า คันเราเก็บรักษาให้ถูกวิธีจ้า อันนี้แกก็ตัด หน่อใดที่มันเป็นหน่อใหญ่ใหญ่แกก็สิตัด แบ่งครึ่งเด้อจ้า แบ่งครึ่งออก เพราะว่าเวลาเรานึ่งนี่ความร้อนมันจะได้เข้าถึงตัวหน่อไม้ เฮ็ดให้หน่อไม้นี่บ่เสียง่ายจ้า หน่อไม้อัดถุงนี่แกก็เฮ็ดไว้ท่ากินทุกปีเด้อจ้า ปีกายนี้ก็เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ท่ากินคือกันจ้า ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง วิธีที่ไก่เฮ็ดนี่มัน มันเก็บรักษาได้โดนอยู่จ้า เก็บได้เป็นปีเลยก็เลยเอามาแบ่งปันกับเพื่อนเพื่อน สำหรับการ การขูดหน่อไม้นี่เด้อจ้า ไก่ ไก่บ่ได้ขูดออกหลายเด้อจ้า ก็ขูดออกแต่ตรงที่มันเป็นเขียวเขียวออกเด้อจ้า ที่เห็นว่ามันแก่จ้า นี่จ้า เพื่อความสวยงามแล้วก็เวลาเรานึ่งออกมามันจะเป็นอ่อนอ่อน รู้สึกว่ามันสิอ่อนกว่าที่เราบ่ขูดจ้า นึ่งออกมาแล้วก็จะเป็นสีเหลือง เหลืองสวยเลยจ้า แล้วก็ตรงป่องป่องนี่ไก่ก็เอา เอาอยู่เด้อจ้า เพราะว่ามัน มันอ่อนอยู่จ้า ก็เก็บไว้ท่านึ่ง นึ่งอัดถุงคือกันจ้า ป่องน้อยน้อยก็ได้ ตรงใดแก่แก่ไก่ก็ตัดออกจ้า เอาแต่อ่อน ตรงอ่อนอ่อนเด้อจ้า จ้า หน่อใหญ่ไก่ก็ตัดแบ่งครึ่งเพื่อให้ความร้อนเข้าถึง แล้วก็เราตัดแล้วแล้วเราก็ตั้งหม้อ หม้อนึ่งให้มันเดือด แล้วก็จั่งเอาหน่อไม้ขึ้น แล้วก็เอาเหล็กหนีบ เหล็กคีบเด้อจ้า ที่ไว้ท่าคีบหน่อไม้เวลาคีบใส่ถุงจ้า เอาใส่ในหม้อ หม้อนึ่งนำจ้า นึ่งประมาณสามสิบนาทีจ้า ปิดฝาตั้งเวลาสามสิบนาที จ้า สามสิบนาทีแล้วเราก็มาเปิดเบิ่ง หน่อไม้ก็สิเป็นสีเหลืองอุ่ยหุ่ยจั่งซี้ล่ะจ้าเพื่อนเพื่อน นี่ไก่ขูดออกมันก็จะเป็นสีสวยงามเลยจ้า มาเตรียมอัดถุงเลยเด้อจ้า การเตรียมในการอัดถุงก็จะมีเตรียมน้ำจ้า น้ำในการไล่อากาศ แล้วก็หนังยางจ้า ถุงขนาดสิบหกคูณยี่สิบหก แล้วก็ถุงขนาดเก้าคูณสิบสี่จ้า ถุงใหญ่กับถุงน้อยจ้า คันหน่อไม้เรายาวจั่งซี้เราก็ใส่ถุงใหญ่ คันหน่อไม้เราสั้นก็ใส่ถุงน้อยจ้า เราก็เลือกเอาตามหน่อไม้ของเราเนาะจ้า ที่หน่อไม้ของเรายาวส่ำใด ไก่ก็สิใส่ถุงน้อยก่อนเด้อจ้า หน่อไม้ที่มันเป็นตรงชิ้นสั้นสั้นนะจ้า คีบใส่ คีบใส่ถุง เวลาเราคีบนี่ มือนี่พยายามอย่าให้เข้าไปในถุงเด้อจ้า เอาแต่เหล็กคีบที่มันผ่านการฆ่าเชื้อ ผ่านการนึ่งแล้ว คีบ คีบเอาจ้า บ่ บ่ให้ใช้มือหยิบ เพราะว่าเชื้อโรคมันสิเข้าไปในถุง เฮ็ดให้หน่อไม้เสีย บูด เก็บได้บ่โดนจ้า ไก่ก็สิคีบใส่ในถุงนี่ประมาณห้าหกหน่อ ส่ำที่เรากินแกงหนึ่งจ้า อิ่มแกงหนึ่งในครอบครัวของเราเด้อจ้า นี่จ้า ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเราก็มาไล่อากาศด้วยการจุ่มน้ำ จุ่มลงไปแล้วก็กดลง ปากถุงก็อย่าให้ถูกน้ำเด้อจ้า กดลงให้อากาศออก แล้วก็มือนี่หมุน หมุนล็อก เพื่อล็อกบ่ให้อากาศเข้าไปในถุงจ้า หมุนแล้วก็บัดนี้ก็ล็อกไว้ พับไว้ พับถุงไว้ มัดยาง มัดหนังยางสามสี่รอบ ให้มันแน่นจ้า นี่จ้า อันนี้ได้ ได้ชั้น ชั้นแรกนะจ้า เราก็มาใส่อีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าป้องกันแมลง หรือว่ามดอิหยังมากัดถุง เฮ็ดให้ถุงมันรั่ว ถุงรั่วแล้วก็เฮ็ดให้หน่อไม้เราเสียจ้า เราก็ต้องใส่อีกชั้นหนึ่งจ้า ใส่ถุงสองชั้น ชั้นที่สองก็แค่กดอากาศออก กดลมออกแล้วก็ล็อกถุงไว้ พับถุงไว้ แล้วก็มัดยาง หนังยางสามสี่รอบ ก็ส่ำนี้จ้า ก็ได้แล้วจ้าถุงหนึ่ง
ใส่ใส่ไฟที่มันร้อน อยู่ก็ได้อยู่มืดมืดคือกันบ่มืดเด้เหลือแก้งจงโป้งอยู่ตัวที่คนไปแล้วก็ไปคือมืดจังซี่ ไฟไฟร้อน อืม อืม อืม
อืมใส่ถุงนี้ถุง หน่อไม้มันยาว
อืม
ใส่ถุงน้อยมันก็
น้องหอยมันก็บ่
บ่นั่น
วิด
เออมันบ่หวิด
บัดตัดคอแกแลบัดบ่ดี อันเห็นสิบัดยาวคาราจิลีดีแล้ว
มันบ่งามเนาะแม่เนาะ
เออมันบ่งาม
ขะหลอกขะแหลมันบ่งามคือจั่ง
คอแกแลมันบ่นั่น เออมันหลายคนเออ
ใส่เบิดเลย หลายโพดมันเลย มันถุงใหญ่เสียดายถุงเลยใส่เบิด
อืม
อันหนึ่งก็ยาว อันหนึ่งก็น้อยโพด ก็บ่ พอเรา อัดถุงแล้วแล้ว อัดหน่อไม้ใส่ถุงแล้วแล้ว เราก็เอาเชือกฟางนะจ้ะ เชือกฟางมามัดปากถุงไว้ เพื่อที่จะเอาไป แขวนไว้ เวลาเราอยากกินเราก็จั่งเอามากินจ้ะ แล้วก็สิมัด มัดสองฝั่งนะจ้ะ มัดสองฝั่งไว้ สองถุงจ้ะ สองถุงใส่กัน สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เก็บรักษาหน่อไม้ได้โดนนะจ้ะ การถนอมอาหาร การเก็บหน่อไม้ไว้ท่ากินโดนโดน ได้เป็นห้าหกเดือน เกือบปีเลยจ้ะ นี่ไก่ก็มัดสอง สองฝั่งแล้วก็เอาไปแขวนนะจ้ะบัดนี้ เอาไปห้อยไว้ แขวนไว้ หาฮาว อันนี้เป็นฮาวตากผ้าน้อยน้อยเด้อจ้ะ ไก่ก็เอามาแขวนหน่อไม้ นี่จ้ะ สำหรับการเก็บ ไอ้หน่อไม้ที่เราแขวนนี่ พยายามอย่าให้หน่อไม้ถูกแดดเด้อจ้า ถูกแสงแดดแล้วจะเฮ็ดให้หน่อไม้เสียง่ายจ้า เก็บ เก็บได้บ่โดนจ้า อันนี้ไก่ทดลองมาแล้ว เพราะว่าไก่สังเกตเบิ่งหน่อไม้ที่มันอยู่ในร่มกับหน่อไม้อยู่ อยู่แดดนี่ อยู่ในร่มนี่มันจะเฮ็ดให้ ไอ้เก็บได้โดนกว่าอยู่ อยู่กลางแดดเด้อจ้า อยู่ อยู่ใกล้แดด หรือว่าตรงใดที่แดดส่องนี่เพื่อนเพื่อนก็พยายามอย่า อย่าเอาไปแขวนไว้ใกล้ใกล้ตรงแดดเด้อจ้า ก็ตรงร่มดีกว่าจ้า นี่จ้า ไก่ก็สิห้อยไว้ ยามอยากแกงหรือว่าอยากซุป อยากหมก อยากอิหยังทุกอย่างนี่ เราก็ตัด แล้วก็เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยน้อย เฮ็ดหน่อไม้เป็นชิ้นน้อยน้อยแล้วมาต้ม ต้ม ต้มให้มันจืดก่อนเด้อจ้า เพราะว่าเรานึ่งแค่สามสิบนาทีมันบ่ทันได้จืดปานใดเด้อจ้า อันนี้ไก่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกเด้อจ้า นี่ แล้วหน่อไม้ก็เป็นอาหารที่ เอ่อ คนไทยขาดบ่ได้เด้อจ้า บ่ว่าเหนือใต้ออกตกเด้อจ้า เราก็กินหน่อไม้ดีเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็เอาหน่อไม้อัดถุงมาฝากเพื่อนเพื่อนเด้อจ้า หวังว่าคลิปนี้จิมีประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนที่อยากเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อน จั่งมาพ้อกันคลิปหน้านะจ้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอิหยังก็ฝากเพื่อนเพื่อนติดตามเบิ่งเป็นกำลังใจให้ไก่แหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า